เพื่อนที่เราต้องเจอเจอตั้งแต่เล็กจนโตจะมีมากมาย เป็นผู้คนหลายประเภท ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนจะทำให้เรามีความสุข มีความหวัง และมีกำลังใจในการใช้ชีวิต เพราะการมีเพื่อนดีๆ แม้เพียงไม่กี่คนก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย มีความสุขมากกว่าการมีเพื่อนเยอะๆ ในทางกลับกัน ถ้าเราเจอเพื่อนที่ไม่น่าคบ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง คนแบบนี้มีหลายประเภท บางคนรู้จักได้แต่คบไม่ได้ บางคนพูดคุยได้แต่ปรึกษาไม่ได้ บางคนเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวได้ แต่พึ่งพาไม่ได้เลย บางคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ต้องคบไว้ห่างๆ บางคนขี้อิจฉาไม่จริงใจ ต้องหลีกหนีไปไกลๆ แต่คนดีๆที่น่าคบหาเป็นเพื่อนก็ยังมีอีกมากมาย เราสามารถเลือกได้ว่าจะคบใครเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนที่ดีจะมีลักษณะดังนี้ อย่างแรก เพื่อนที่ดีจะทำให้เรารู้สึกดีกับตนเอง มีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมด้วย เราสามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกัน เขาทำให้เรารู้สึกว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราในวันที่เราทุกข์ใจ สอง เพื่อนที่ดีจะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ในยามที่เรามีความฝัน เราก็อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น พวกเขาจะช่วยกันผลักดัน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเรา กลายเป็นลมใต้ปีก ที่จะคอยสนับสนุน ทำให้เราประสบความสำเร็จจนได้ สาม สร้างแต่ความสุขให้กับเรา พวกเขาจะเป็นคนที่เคารพและให้เกียรติผู้อื่น วางตัวได้น่านับถือ สร้างบรรยากาศดีๆให้กับมิตรภาพ เวลาเจอกันครั้งใดก็มีแต่เรื่องดีๆ มีความสุข ไม่สร้างความเดือดร้อนมาให้ สี่ เพื่อนที่ดีจะเป็นผู้รับฟังและให้คำปรึกษาที่ดี แม้ว่าเราจะมีเพื่อนแท้ไม่กี่คน แต่คำปรึกษาของเพื่อนดีๆเหล่านั้นช่างมีค่ามากสำหรับเราในยามที่ต้องการ พวกเขาจะรับฟังเราอย่างตั้งใจ ไม่ตัดสินใจแทน ให้คำแนะนำที่สามารถเชื่อถือได้ คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่ไม่ตำหนิ เปิดใจกว้างในความคิดเห็นต่าง ไม่ตัดสินใคร ห้า คุณไว้ใจเขาได้ทุกเรื่อง คนเหล่านี้เขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เปิดเผย ตรงไปตรงมา วางตัวได้น่านับถือ ทั้งคำพูดและการกระทำ หก เพื่อนที่ดีคือคนที่มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ เราจะรู้สึกว่าเราได้รับพลังบวกจากเพื่อนคนนี้อย่างมาก เพราะคนที่มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ เกิดจากการมีระบบความคิดและทัศนคติในทางที่ดีในการใช้ชีวิต คุณจะได้รับพลังบวกอย่างมากมายมหาศาล เพราะการมีจิตใจอารมณ์ที่ดีมีความมั่นคงในวุฒิภาวะต่างๆ ก็จะมีการเผื่อแผ่เปล่งประกายออกมาสู่เพื่อนๆด้วย สังคมที่เราอยู่มีผลต่อชะตาชีวิตตลอดไป รวมถึงเพื่อนที่คบหาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการเลือกคบเพื่อนด้วย เพราะเพื่อนจะเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเรา หากคุณมีเพื่อนดีๆอยู่ในหกประเภทนี้แล้ว ก็จงรักษาสัมพันธภาพกับเขาให้เหนียวแน่นตลอดไป แต่ขณะเดียวกันคุณต้องมองเข้าหาตนเองด้วย ว่าเรามีคุณสมบัติที่ดีกับเพื่อนแล้วหรือยัง เราจะได้ปรับปรุงตัวเอง เพื่อความเป็นธรรมกับเพื่อนที่เราคบหาด้วย